ครับวันนี้แบบช่องดูตังที่สตอรี่นะครับวันนี้เราจะมาอัดคลิปฉลอง 1,500 วิวกันนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวไก่ย่างฉลอง 1,500 วิวนั่นเองนะครับ นะครับผม ข้าวเหนียว
ไม่ไปทำเงียบๆปะลูก
เอาเสียงเอา
ทำเงียบ
วันนี้ นี่ครับไก่ย่างหั่นเป็นชิ้นๆเลย ไม่ได้เป็นแท่งไม้
ยังค่ะ มีธุระจะต้องคุยกับเสี่ยต่อค่ะ
ร้านใครครับเนี่ย
ๆรถเจ๊ป้าง
บ้าน รสส้มตำนะครับ แถวบ้านผมนะครับ
เสี่ย
ผมซื้อมาครับ
เสี่ยเห็นไหม ไข่แค่มีหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ยายผมนะฮะ
ทำไมมัน มองไข่แบบเนี้ย
ผมมองคุณเนี่ยเพราะผมเห็นคุณตั้งนานแล้ว ผมเห็นว่าคุณเป็นคนใจดำ แต่ผมไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนใจดำปิดปีขนาดนี้ ถ้าไม่ที่คุณรู้ว่าครูปิ๊บคือเมฆขลาเนี่ยคุณก็ยังหลอกเขาปล่อยเขาตกระกำลำบากไปตั้งนาน
เดี๋ยวผมนะครับ จะไปหาเลี้ยว หรือว่าฟองชาแนลนี่นะครับ
เสี่ย
แต่เขาไม่ได้ลงคลิปเลย เลี้ยวอันนี้อัดคลิปมา
มาดิ
อัดคลิปอัดคลิป
บอล
เก่าวะ
ให้
โอ้
ครับตรงกลางมีเติมด้วย การยุกลากแล้วลองซัดเองดูเบาเกินไปครับขวานะครับของชินิคายุแต่ว่าเบา
อัดคลิปมาเดี๋ยว
ไปเลือกยิง
ตอนนี้ครับงอนผมนะ แล้วดูเท้าผมดิ
คือ
เท้าผม
ก็อาจจะ
โอ้ยนิ้วโป้ง
อาจนะเดี๋ยวเอาเราออกมาก่อนนะ
นิ้วโป้งผมเนี่ยแดง
ค่ะ
อะไร
โอ้โห
ปล่อย ปล่อย
กดไปเลย แตกอยู่แล้วคนเนี้ย
จริงๆเราสามารถคุยกันได้
มาต่อกันที่
ให้ราคาพิเศษ
นี่ไงฮะ
ให้เสียได้เต็มที่เลยนะคะก่อนที่ความจำของเมฆขลาจะกลับมา
ความจำของเมฆขลามันจะกลับคืนมาได้ก็เพราะผมถ้าผมทำให้ความจำของคุณเมฆขลากลับคืนมาได้คราวนี้เขาจะรู้ว่าทั้งน้าและพญาหลอกเขาและคราวนี้เขาก็จะขายที่ให้กับผมในราคาถูกแสนถูกเหมือนได้เปล่าได้ยินชัด
นี่ครับผม
เอา
เอ้า
ไม่ถึงฟรีเหรอ มีช้อนกันยังจ๊ะ
นี่ครับผม
เนี่ย
เอานะแม่ลองชิมดูเผื่อเติมอะไร
มาเสียเวลาเปล่า
อร่อยลูก มะกอกรอบมาก
เข้าไปบวกก่อนไปครับ
สวยจัง
อัดคลิปอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ที่อัดไปอัดห้องหนูสิเงียบเงียบ
คุณคุยอะไรกับเสียสมมาคะ
ไป เออห้องไม่มีใครอยู่ก็ไปอัดข้างบนนู่น
ที่เคยบอกว่าวัน
อยู่เอ๋ยอะ
ทำอะไรผิดไว้บ้างจะแค่โกรธแต่ไม่เกลียด
อัดกับเรียวมาเลยเร็วอ่ะ มา เร็วๆดิ
สัญญา ไม่ว่ายังไงก็จะไม่ทิ้งคุณ
แต่ห้องแม่อุ้ยอ่ะ
ไปต่อ ครับ ย่างทาซอสนะ
คุณนะสิ จะทิ้งฉัน ฉันทำเรื่องไม่ดีกับคุณเอาไว้มาก
ถ้าสมมุติว่ายอด Subscribe นะครับ ยอด Subscribe นะครับ ถึง1,000เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะทำใหม่ เลย นะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับ